<laughs> พอดีแม่ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาใหม่นะคะ เลยมารีวิวให้ดู น่าจะยี่ห้อ Lion เนี่ยค่ะ ตัว X หกสาม Mark ทู พี่มาขาออกนิดนึงลูก ก็แรงอยู่นะคะ สีเขียว น่ารัก นั่งได้กี่ที่นั่งนะพิมพ์ สามที่นั่ง สอง สองหรือสาม เออเราก็ไม่รู้นะดูดูล้อดิล้อเล็กมาก เออ ก็มีที่ห้อยของเก็บของ
ไม่ใช่
ฮะ
ก็อันเมื่อกี้ที่เอาลงมาก็แบบสำหรับเด็กเล็กมั้งแล้วก็มาจับตรงแฮนด์อ่ะ
เอาเหรอ
อันนี้ที่ห้อยน้ำ
อ๋อ ที่ห้อยหนามันก็ห้อยได้เหมือนกันแหละ ไอ้นั่น อ่า แล้วก็ เนี่ยค่ะ เปิดสวิตช์ตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่ก็จะเป็นหน้าจอเนาะ หน้าจอก็จะโชว์แบตเตอรี่ แล้วก็จำนวนกิโลที่เราขับ เนาะ แล้วก็มีไฟสูงไฟต่ำเนาะ ก็มีเสียงเสียงไฟเลี้ยวคือดังมาก เขาจะทำไมต้องดังขนาดนี้ แล้วก็บีบแต่ แต่ก็จะเสียงประมาณนี้ค่ะ <laughs> เกียร์ก็จะมีเกียร์หนึ่งสองสามใช่ แล้วก็มีถอยหลัง ตรงนี้ R ถอยหลัง เดินหน้าตัว D เดินหน้า R ถอยหลัง เกียร์หนึ่งสองสามนะคะ เกียร์สามก็แรงอยู่นะ เดี๋ยวไปลองขับให้ดูนะคะ มีตะกร้านะคะ ตะกร้าใส่ของด้านหน้าเนาะ รับน้ำหนักได้หลาย น่าจะหลายโลอยู่อะหลายร้อยโลอะเยี่ยมเลย พิมพ์นั่งสวยๆนะลูก อืมเนี่ย ก็ประมาณนี้ค่ะ มีกล่องกล่องเก็บของข้างหลังป่ะ ก็คือต้าก็ยังไม่ได้รู้อะไรมาก <laughs> เดี๋ยวจะไปลองขับให้ดู ตรงนี้ก็เป็นเบรกเท้านะ อ่ะ ไปเดี๋ยวลองขับให้ดูกัน แรงอยู่แรงอยู่ โอเคเลยอะกี่หมื่นไม่รู้นะแม่ก็ซื้อมานะ
หมื่นแปด
ใช่เหรอ ใครบอก
เห็นว่ามีเลขแปดด้วยจำได้
<laughs> อ่ะ เปิดสวิตช์แล้วเราก็บิดไปเลยนะคะ เดี๋ยวไปที่เกียร์สามนะคะ เดินหน้าตัวดี ตัวดีเดินหน้า หมาเห่าอะไรก่อน อ่ะ อ่ะ อุ้ย แรงอยู่ พุ่งอยู่ ก็ลองขับดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ อ่า เขาเรียกอะไร อ่า เวลาเราบิดไปก็จะมีตัวเลขขึ้นอย่างนี้ค่ะ ความแรงของเวลาเราบิดอะค่ะ สีเขียวก็น่ารักดี ไม่ได้มี ตั้งกล้องถ่ายเราขับมานะ โอ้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 เวลาเข้าโค้งก็เบาๆหน่อยหน่อยนะคะกลัวคว่ำ <laughs> แรงอยู่นะ เอาไว้ขับไปตลาดใกล้ๆไปซื้อของไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะน่ารักดีอ่ะ ก็คือไม่ได้ไปไม่ได้จะแบบว่าเอารถแรงมาก แบตก็น่าจะขับได้นานอยู่ค่ะหลายกิโลอยู่นะ เสียงรถก็ประมาณนี้นะคะเสียง เบรกก็เบรกมือเบรกมือเบรกเท้า เบรกมือกับเบรก <coughs> มาค่ะไปต่อนะคะ <coughs> เดี๋ยวลองเบรก เท้ากับเบรกมือนะคะ แต่ว่าเบรกเท้ามันลึกไปนิดนึงอ่ะ เนี่ยมันลึกอ๋อแต่ก็อยู่อยู่นะ เดี๋ยวลองเบรกมือนะ ก็ประมาณนี้นะคะ น่ารักดีแรงดีด้วย อ่ะเดี๋ยวดูถอยหลังนะถอยหลัง ถอยหลังก็ไปกดที่ตัว อาร์ นะคะ อ๋อ มีเสียงเตือนอ๋อ แล้วก็บิดบิดเหมือนไปข้างหน้าแหละค่ะบิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ถอยหลังอัตโนมัติ โหแต่เสียงมันจี๊ดดังดังมากอ่ะดังจนน่ารำคาญอ่ะ อืมมันดังมาก อืม โอเคค่ะขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ